ทำอะไรเนี่ยพี่ ทำอะไรเนี่ย
ซอยพริก
โอ้ซอยนี้เมื่อไหร่จะได้กินอ่ะพี่
ซอยไงล่ะถ้าซอยอย่างนี้
นี่เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคการซอยให้ดูนี่
ไอ้ดิ
โอ้โห ซอยพริกถ้าเกิดพี่ซอยอย่างนี้ พี่ไม่ถึงซอยแน่นอน ผมบอกให้นี่การซอยนี่กดไว้
โอ้เฮ้ย เฮ้ย
นี่ครับการซอยพริก นี่
เฮ้ย
ซอยเร็วแบบนี้
นี่ครับ
ซอยเร็วแบบนี้แป๊บเดียวเสร็จ
แตกเร็วครับ <laughs>
ซอยได้เทคนิคมาจากไหนวะนะ
มันเป็นวิชาที่ผมได้เรียนรู้มาจากสำนักวัดเส้าหลินครับ
วิชาทำอาหารเหรอ
ใช่ครับ ผมไปเรียนเส้าหลินมาอยู่ประมาณ3 ปี
ซอยเนื้อบ่อย
เปล่าครับ ซอยเมีย
พอแล้วการซอยเนี่ยเนาะ
นี่ครับ เนี่ยแป๊บเดียวผม ถ้าเกิดรอพี่ไม่ได้กินแน่นอนมันเนี่ย โอ้ผมก็รอกินข้าวอยู่
ได้กินแต่มันได้กินช้า
เอาสวัสดีครับ อยู่กับช่องโอเล่ ME2 ครับ วันนี้ ไม่มีอะไรครับก็ทำอาหารเช้าเหมือนเดิม เมนูอะไรต่อต้ง
ลาบหมูพี่
น้ำตกหมู ห
น้ำตก
รือก้อยก้อยหมูครับ ก้อยหมูพอดีก็ได้หมูมาใหม่ได้หมู สันคอมั้งเนาะ จากคุณแม่ครับแม่พี่จอนนี่ซื้อมาให้ ทีมงานก็
ติดมันนิดนึงนะฮะ
สโลว์กันเลย ก้อย มาวางเข้ามา ช่วยทำหน่อยอ่ะ ครับก็ได้เทคนิค วิธีการซอยเนื้อจาก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเป็นไงเมื่อกี้เทคนิค
ก็ เห็นแล้วผมอึดอัดครับ เห็นพี่เขาซอยแล้วอึดอัดผมก็เลย
เลยมา
สอนเทคนิคการซอยเขา
ครับ
ครับผมเพราะว่าผมก็มีหน้าที่อยู่ด้านฝั่งสตูดิโอนะครับ
เอาจริงเทคนิคนี้ได้มาจากไหน เทคนิคได้มาจากไหนเทคนิคการซอยเนื้อเนี่ย
อ๋อได้จากมาจากวัดเส้าหลินครับ
เส้าหลิน
ครับผมวัดเส้าหลินไปเรียนมาอยู่3 ปีครับ ครับผมฝึกวิชามีด
ไอ้เส้าหลิน จะมีดกระบี่กระบองไม้ไผ่
ครับผม ใช่ครับแต่ใช้อะไรไม่ได้เลยครับใช้ได้แต่มีดอย่างเดียวครับ
ฝึกวิชามีดแล้วก็วิชากระบองไม้ไผ่ บ้อง
กระบองไม้ไผ่นี่คืออันนี้
ทำบ้องว่ะ
มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนครับเพราะว่ามันต้องขาดโจครับ <laughs> ขาดโจ มันขาดโจมันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
เชฟครับเชฟโต้งขอเก้าอี้หน่อยฮะ
เชฟโต้งขอเก้าอี้ได้ครับ
ปวดขาครับปวดขาเหลือเกิน ขอนั่ง ถ่ายทำดีกว่านะฮะ
ทางไทยทำครับวันนี้
ครับ
ไม่มีอะไรครับก็บรรยากาศกำลังนั่งรอคิมนึ่งข้าว
อ่ะฮะ
ซูมไปดูคิมนะครับเชฟ แผนกนึ่งข้าว
อันนั้นเชฟชิมนะฮะ
ครับ
เชฟคิม
นึ่งข้าว
กำลัง ทำการโซโล่ข้าวเหนียวอยู่
โอ้ได้แล้ววะหมู เราหลุดเตาได้ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
ได้
ได้แล้ว
ครับ
ครับก็วันนี้ก็
นั่งสัมภาษณ์ปลาไปก่อนครับ
สอน เทคนิคการใช้มีดให้พี่โอเล่นะครับ ก็ฝากติดตามช่องพี่โอเล่
นี่
ME2 ด้วยนะครับ
ให้ FC ดูด้วยว่า
ครับผม เพราะว่าผมเห็นแล้ว
เรามาย่างหมูกันว่ะ ลงเหล็กปิ้งนี่ผมจะเป็นมะเร็งไหมครับเนี่ย
เขาเจ็บมาเยอะพี่
เหล็กปิ้งผมเป็นมะเร็งไหมครับโอ้โห
เขาเจ็บมาเยอะเขาผ่านมาเยอะ
มันต้อง ล้างหน่อยป่าวะ
เราเป็นคนมีอนาคตไงพี่ แต่นี่ผมเพิ่งใช้เมื่อวานนี่ครับพี่ย่างเนื้อเมื่อวานนี่
ย่างเนื้อเมื่อวานเหรอ
ใช่ ย่างเมื่อวานนี่เองเมื่อวานย่างเสือร้องไห้เขาเนี่ย
เอาใส่ ความร้อนครับ
ผมไปใช้แล้วผมเพิ่งมาเก็บเมื่อเช้าเนี่ย
ใส่ความร้อน
แล้วก็
เอาลงเลย
ทำไปตามอัตภาพของเรานะ จะให้ไปเลิศหรู perfect เหมือน
แล้วพี่จะไปต่ออะไรครับพี่จะไปส่องอะไรครับ
ฮะสองเตาฮะ
สองคนสิครับ
สองวิธีการย่าง
ครับ
ให้
ย่างหมูสูตร
FC ดู
กวางหมักครับนี่กวางหมักอะไรบ้างครับ หมักอะไรบ้างเนี่ยี
ก็ม น้ำตาล
น้ำตาลทรายครับ
ครับผมรสดี
รสดี
ที่จริงถ้าเกิดมีน้ำมันหอยก็จะใส่น้ำมันหอยด้วยครับ
แล้วก็ มันหอยไม่
แต่เนี่ยผมใส่น้ำมันพืชแทน
ใส่หรอกเพราะมันหวาน ใส่รสดีน้ำมันพืชแทนครับเพราะว่าเราจะย่างให้มันแบบเงาหน่อยนะ
เพราะว่า เงาให้มัน เนื้อมันมันครับ
นี่แบบสูตรในการย่างสันคอแล้วป่ะ
ใช่ครับ
ย่างสันคอขายใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวไฟลุกครับใส่น้ำมันด้วย
นี่แหละครับ
โอ้นั่นไงนั่นไงไม่
ไฟมันแรงเกิน
โอ้ย
ไฟมันแรงเกิน ไอตัวนั่นไปไหน
เอา
ไอตัวตะแกรงอะ
เนี่ยที่คีบเนี่ย
ไม่มีตัวตะแกรง
สูงเสริมเตาสูง
เอา ที่คีบถ่านออกตัวมันแรง
ตอนแรกเอาข้าวออกหน่อย
เอาถ่านออกเนตี้ก่อนยังไงนะแม่
โอ้ยหมดแดงหมดแดง นี่เลยสวยดีครับพี่น้องครับ
เอาละเดี๋ยวมาดูตอนย่างต่อครับเดี๋ยวขอ เตาก่อน
ไป จะไปกลัวทำไมแค่มดแดง ไอรอนแมนมากูยังไม่กลัวเลย
โอเคครับเอา ครับ
ต้องหาอะไรเสริมฝีมือ
ไม่ต้องหรอกเนี่ยเบาแล้ว
ต้อง คัด
มันน้ำมันมันย้อย
เบา ครับเสร็จแล้วครับย่างหมูเสร็จแล้วต่อไปก็วิธีปรุงครับ พอดีเมื่อกี้ไม่ถ่ายขัดข้องนิดนึง ย่างหมูเสร็จแล้วก็มาซอย เครื่องปรุงพร้อมครับพริก ผัก นี่แหละครับขาดไม่ได้คือ ผงนัว เยอะไหมกินครึ่งช้อนวะ
เอาที่สบายใจนะครับ
ครับ
มา
ใส่หลายแซ่บหลายครับใส่น้อยแซ่บน้อย
สไลด์สไลด์แซ่บหน่อยแซ่บหน่อยครับผม
ครับ น้ำอุ่นหน่อยนึงน้ำอุ่นครับ ให้มีน้ำขลุกขลิกนิดๆเวลาเราข้าวเหนียวจิ้มเนาะ คนครับ แล้วกัน
โอ้ย
สีสัน คนเนาะคนหน่อย ครับเป็นไงครับ น้ำตกยำน้ำตกหมู สูตร โอเล่ เชฟกระทะจ๊วด คนนะเก็บ โอ้โหนะ โอ้โห
แซ่บแซ่บ
ปลา
รับประกันความนัว
มะนาว สีก็แบบ มะนาวหน่วยเนาะ สองหน่วยเลย แต่ชอบครับ แต่ความชอบความเปรี้ยว โอ้โห หอม หอมมะนาว โอ้ย เอาลูกนี้ก่อนเนาะ ชิมก่อน ครับเดี๋ยวข้าวคั่วใส่ทีหลังครับก่อนกินเพราะว่าเดี๋ยวถ้า ใส่ข้าวคั่วตอนนี้เดี๋ยวมากินกันช้าเดี๋ยวมันอืด ฟูหมดเลย เป็นครับตากล้อง
ลองชิมนะครับ
พอได้ไหมตากล้อง
ผมตอนนี้ผมน้ำลายไหลแล้วครับ
ลายแตก สดๆแล้วบอก
<laughs> น้ำลายแตกครับ
ครับ
ครับ
ก้อยน้ำตกหมูครับ ผม ขออนุญาตชิมก่อนครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
แซ่บ มาชิมหน่อยฟังมา
นี่ครับ วันนี้ฝีมือพี่โอเล่ครับ ครับผม
ชิมดิ ชิมดิผ่านไหม เหลือขาดอะไรบ้าง
โอ้ เยี่ยมแจ๋ว
จริงเหรอ
สุดยอดครับ
ชิมมาชิมหน่อย ขอแม่หน่อยว่าจะเพิ่มอะไรบ้าง
เยี่ยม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 
เอาได้เวลาชิมเลยเหรอ
ชิมแล้วเอา
ชิมครับชิมครับ มาทานครับพี่น้องครับ
ว้าโอ้โห
เยี่ยม
โอเคครับผ่านครับ ไงโอเคยังไงเดี๋ยว มา
ครับผม
ปิดคลิปให้หน่อย
ก็วันนี้ก็ฝากติดตามช่องพี่โอเล่ด้วยนะครับ
ครับ
ME2
ครับ
ครับผมวันนี้พี่เขาเป็นเชฟแทนผม พอดีผมติดการฝั่งครัวนู้น
ครับก็ช่วยกันสลับกันครับผัดกัน
ครับผมก็เลยไม่ได้มาทำ
โอเค
ก็ฝากติดตามช่องพี่โอเล่ ME2 ด้วยนะครับ
ครับครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ทีมกำลังตำ สวัสดีครับ